บทที่47 มุนรโยชังโก โกดังเก็บสินค้า แนงดงชังโก โกดังเย็น คอนเทอินอ ตู้คอนเทนเนอร์ อิบโก เก็บในโกดัง ชุนโก นำออกจากโกดัง โพกวันชอจัง เก็บรักษา ท็อป คลุม อนโดรึนยูจี ควบคุมอุณหภูมิ แชโกรึนพาอัก เช็คสต็อก ควันรี ดูแลควบคุม วอนหมกแชดัน วัดไม้ โฮมึนพา เซาะร่องไม้ คูมองึนตุน เจาะรู ยอนมา แซนดิง ขัดเงา พาโพจิน ขัดด้วยกระดาษทราย ซาโพ กระดาษทราย โทจัง รองพื้นตาปั๊ม โทแชก เพอินทือ ทาสี ชุนจา ตลับเมตร ชิกกักจา ไม้ฉาก ซูพยองแด เครื่องวัดระดับน้ำ ชอนกกกี กรรไกรตัดเหล็ก ขยอนซกแฮนดึน ตะขอผูกลวด สเวจีเร ชะแลง พาอิพืเรนซี ประแจคอม้า คือราอินดอ ยอนซักกี เครื่องเจีย เทแพ กบไซไม้ ควีกุก แชอิบกุก กลับประเทศ ชุนกุก ไปต่างประเทศ พยองฮวัน โรคภัยไข้เจ็บ พีซังกุก ออกทางฉุกเฉิน